โอเคตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้น ที่ไหนวะ เขาเหลียนซาน เขาเหลียนซานเขาเหลียนซานเมื่อกี้ก็ทำการแลกบัตรไปแล้ว ใครมาก็คนละ100 บาทนะนี่เพิ่งเปิดใหม่เลยเนี่ย ไม่รู้ทางขึ้นยากเปล่า โอ้โห นี่ไง วนขึ้นมาได้แค่นี้เอง โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลยนี่ เขาเหลียนซานนี่ ที่พำนักของซึงหงอคง ก็ไม่ต้องดราม่านะเพิ่งถึงนี่แมสยังไม่ได้ใส่ เพิ่งถึงเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนข้างหลัง ก็ ยังมีหมอกอยู่นะ แต่ก็บางหน่อยๆนะข้างบนอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมข้างบน เนี่ยนะข้างบนคือตรงนู้นนะ เขาเพิ่งเปิดได้20 กว่าวันเองนะนี่นะเดี๋ยวก็วันนี้มีรถอะไรมาบ้างเดี๋ยวให้ดูนี่ วันนี้ก็ทริปดูหมอกมาทั้งหมด4 คัน R1690 R6 ก็ V4 นี่ครับผมเป็นทริปที่ตื่นเช้าครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้เลย ก็ตอนแรกก็ลืมกดถ่ายมานะเพราะว่าเร่งด่วนมากออกมาเนี่ยออกตอน6 โมงอะออกจากพิโลกอะเนี่ย เอ๊ะเหมือนรถกระบะมารอเราอะพี่ใช่ไหม อ๋อรถกระบะมาเรื่อยๆแล้วให้เขาไปก่อนเลย เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวก็จะมีรถกระบะลงมารับงี้นะเห็นไหมไอ้คันนั้นกำลังมาแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางขึ้นนะเนี่ยให้ดูทางนะครับผมเขาไม่ให้เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นนะเนี่ย แต่ว่าทางเหมือนจะ ขึ้นยากกว่าทับเบิกอีกอะใช่ปะ คิดว่าขึ้นยาก
ขึ้นยากกว่าขึ้นยากกว่า
ฮะ เนาะ เหมือนทางมันหักเกินนะปะ หักแล้วก็สูงไปเลยอะใครเอาบิ๊กไบค์มาก็ขึ้นไม่ได้นะต้องจอดแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีรถกระบะตลอดเวลาเลยช่วงตอนนี้ก็มีรถกระบะมาจากข้างล่างมารับเราแล้ว เราจะขึ้นไปหมดหรือเปล่า น่าจะหมด4 คน ไปแล้วครับขึ้นไปเลย
เรียกว่าโทรศัพท์อยู่ในรถ
นั่งตักนั่งตัก
เนี่ยตอนนี้ก็เนี่ยมีรถกระบะมารับแล้วเนี่ยนั่งหลังน่าจะเสียวนะ
ต้องเกาะไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกันมือต้อง
ไม่ต้องห่วงพี่ถ้าพี่ตกอันนี้ตกบอร์ดแน่นอน
วางหมวกไว้ก่อน เนี่ยให้ดูทางข้างล่างคร่าวๆอยู่ก่อน โอ้โหตรงนี้เป็นโค้งแบบหักเลยอะ ถ้ามอไซค์ขึ้นมานี่น่าจะลำบากนะเนี่ย
ผมว่ากิ้ง
เนาะ
ตรงเนี้ยลำบากแน่
เนี่ย โอ้เนี่ย นั่งหลังนี่ต้องเอามือเกาะไว้เนี่ย เสียววันนี้เจอโค้งหักอีกทีแล้วดูดิ โอ้จุดนี้น่าจะลำบากเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเนี่ยดูดิ เนี่ยหักอีกทีนึงแล้วเนี่ย หักโค้งงี้เลย
โอ้นั่นตกอันนี้จะได้ยังลงอ๋อลง
อึ๊บโอ้โหนี่ท่านผู้ชมเป็นไงอะ
ไปขับมาได้แต่ห้ามเบรก
นี่เป็นไง
เรียบร้อย
เฮ้ยวิวใช้ได้เลยนะ
วิวสวย
นี่โอ้โหก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเห็นอยู่นะหมอกเป็นไง โอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนละเนี่ย นี่ทางขึ้นนี่ปูหญ้าเทียมอย่างดีเลยดูดิ นี่ข้างบนนะผมนี่แล้วก็มีรูปปั้น รูปปั้นของน่าจะเป็นตำนานของจีนนะแต่ผมไม่รู้ว่าใครเนาะนี่ทางขึ้นสวยมากเลยทำอ่ะ เนี่ย ขึ้นมาเจอน้ำตกด้วย ว้าว เนี่ยทางถ่ายรูป เดี๋ยวผมให้ดูที่หลังนะผมไปขึ้นไปบนให้สุดก่อน เดี๋ยวไปแลกกาแฟก่อน นี่ฮะนี่คือข้างบนนี่ ให้ดูร้านข้างในก่อนนั่นเป็นร้านกาแฟนะ สั่งกาแฟเบเกอรี่ นี่ฮะนี่คือข้างบนนะเฮ้ย ใช้ได้เลยข้างบน วิวดีนะเห็นหมอกนะ เห็นหมอกอยู่แล้วล่ะ นี่ร้านอะไรอ่ะ อ๋อร้านขายเครื่องดื่มเหรอเนี่ย ทำแบบจีนเลยเนี่ยคล้ายๆแบบสำนักจีนบนเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ข้างบนนะ ใช้ได้นะ ใช้ได้นะนี่ฮะบุยข้างบน นี่ท่านผู้ชมก็เนี่ยก่อนขึ้นมาเราก็ต้องแลกบัตรเลยนะเนี่ย100เลย แต่บัตรอันเนี้ยไม่ใช่บัตรเข้านะ คือบัตรก็บัตรเข้าแหละแต่ว่ามัน เอาไปแลกกาแฟได้อะแต่ว่า นั่นแหละ <laughs> คล้ายๆบัตรเข้าก็ได้อะเนาะไปเดี๋ยวเราไปแลกกาแฟดีกว่าพูดวนไปวนมาวะ ข้างในนี้อุ่นมากเลยเนี่ย เนี่ยก็ให้ดูเมนูกันก่อนนะเขาจะมาเนี่ยเมนู ราคาก็ standard เข้าร้านกาแฟทั่วไปบนเขานะ แล้วก็จะมีไอติมนะใคร หนาวไม่พอก็จะมีไอติมขาย แล้วก็ถ้าใคร เป็นสายหวานก็จะมีเค้กขายนะครับผม เนี่ยใครอยากได้ของหวาน ก็มีอยู่นี่ โหแต่ว่า ใครเป็นสายหวานสายนมสดนี่ใช้ได้เลยที่เนี่ย ผมมาร้านกาแฟทุกครั้งผมไม่เคยสั่งกาแฟนะ ผมจะสั่งแต่นมสดกับชาเย็นนะเพราะเป็นคนกินกาแฟไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวเดินไปดูนะว่าวิวจะเป็นยังไงบ้างตรงโซนนี้นะ นี่ฮะ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดประมาณ20วันเองมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเขาบอกถ้า ก็นี่ฮะ วิวทางด้านนี้ อีกมุมหนึ่งของร้านนะครับผม นี่ ตรงนี้จะเห็นเป็น ติดภูเขาหน่อยตรงนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้บังนิดๆเนาะนี่เห็นไหม ผมว่าวิวตรงเมื่อกี้สวยสุดนะแต่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะทางนี้ นี่อ่ะเมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสนะนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้
อย่ารอจนแก่แล้วค่อยไปเที่ยว คุณอาจทำได้แค่ลุกไปเยี่ยวแล้วกลับมานั่งรอในรถก็ได้ เที่ยวจนกว่าจะได้โล่ โม้จนกว่าจะได้เที่ยว รวยน้อยหน่อยไม่เป็นไร ขอให้เห็นโลกเยอะหน่อยก็แล้วกัน ไม่ต้องมีทรัพย์สินให้มากเหมือนใคร แต่ความสุขไม่น้อยกว่าใครก็พอ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ